สวัสดีครับ โอ้ยชบาชบาทองย้อยนะครับ สวยงามมากเลย โอ้ยเต็มไปหมดเลย ครับแดงเลยนะฮะ นี่ เป็นชบานะครับไม่ได้เข้าสวนมาหลายวัน นี่นะฮะ เป็นชบาทองย้อยทั้งหมดเลย นี่นะครับ สวยงามมาก นะฮะ ออกดอกเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็โรยลาไปบ้างแล้วเนี่ย พอดีไม่ได้เข้าสวน วันนี้เข้ามานะฮะก็เลยโอ้เห็นแล้วอดไม่ได้นะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้อันนี้ดอกสีส้มทองย้อยเหมือนกันนะครับ นี่นะ เต็มไปหมดเลยนะครับ สวยงามมากเลย นี่นะครับ ไม่ได้เข้ามาหลายวันนะฮะ ดอกเขาก็มีโรยไปบ้าง เป็นสวนชบานะครับ เนี่ย มีหลายสายพันธุ์อยู่นะฮะ แต่เขาก็ไม่ค่อยออกพร้อมกัน สักเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้สีส้มนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะฮะ เป็นชบาทองย้อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเปรียบเทียบให้ดู นี่นะฮะถ้ามองไปทางนี้ส้มกับเหลืองนะครับ ก็จะออกดอกพลุไปหมดเลย ดอกดกมากเลยนะครับ เวลาเดินเข้าไปนะครับ เขาก็จะเรียงรายอันนี้เขาโรยไปบ้างนะครับพอดีผมมาถ่ายทำไม่ทัน ลืมนึกถึงไปด้วยนะครับ ว่าชบาเขาจะออก นี่ ก็เดินเข้ามานะ สองข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะมีโรยลงไปบ้าง มีชบาชั้นเดียวด้วยนะครับปนอยู่ นะครับ เนี่ย เวลาเขาออกมามันก็ จะแดงขนาดนี้นะ คือเขาออกไม่พร้อมกันนะครับถ้าแต่ละสายพันธุ์ออกไม่พร้อมกันถ้าออกพร้อมกันสวยมากเลย ผมคิดว่าเขาจะออกพร้อมกันหมด นะก็เลยมาปลูกติดๆกันไว้ โอเคนะครับ